เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สองขึ้นบันไดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สามนะคะ ย่ำนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เดิน อ่ะ ขึ้นหน้าคู่กันนะคะ ห้า หก แล้วค่อยเปลี่ยนทิศเป็นเจ็ด แปดนะคะ เจ็ด แปด อ่า ทีนี้ขึ้นแปดที่สี่นะคะ แปดที่สี่ ก้าวเท้าขวาไปนะคะ ด้านข้าง หนึ่ง ซ้ายไปแตะ สอง สาม สี่ แล้วโยกไปทางขวาพร้อมมือค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เล่นสี่ทิศนะคะ เพลงนี้